ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่อยู่ไหนวะ รอบนี้มันแบบแปลกแนวไม่เหมือนใคร จะตามมึงไป เรื่อยๆ ไม่มีกระโดดอ่ะโอ้เสียดาย จะตามมึงไป
ไอตัวที่มันไล่เกย์อะ
กูมีของกูมีโคล่า โอ้วิ่งเร็วอ่ะวิ่งเร็วเหี้ยเลย มึงตายแล้วเดี๋ยวกูชุบ
<laughs> วิ่งพากูขึ้นไป
มึงอยู่ไหน
มีคนลากกูไปแล้วมีคนลากกูไปชูแล้ว เยี่ยมอย่าลากวิ่งกูดี
ตายคู่
เร็วๆพยายามคาน
เดี๋ยวก่อน
<laughs>
เดี๋ยวมึงตรงนั้นอ่ะยับมึงปิดทำไม กูกำลังวิ่งหาทาง
กำลังจะตายแล้ว
มันกระโดดไม่ได้อ่ะ
กูกำลังจะตายแล้ว ความสีแดงแบบนี้มัน ใครไม่รู้วิ่งมาชุบกูแล้ว
มึงอยู่ไหน
<laughs> กูอยู่นี่ มันกำลังชุบกูอยู่ เอาละเอาละเอาละ
โอเคมึงได้ใช่ไหม
คานขึ้นคานขึ้นคานขึ้น พากูก่อนพากูก่อน
เดี๋ยว
ทำไมมันโจมตีทีเดียวเลือดกูลดแม่งเยอะชิบหายเลยวะ
เดี๋ยวมึงเห็นกูเดินไหม
เดินยังไม่เหี้ย
กูมีตังค์ไงผู้เล่นกูไม่ได้เติมนะ ส่องไฟฉายให้กูเลย ไปตามกูมาตามกูมา เดี๋ยวจะพามึงรอด เกมนี้กูเล่นบ่อยผู้เล่นนะไม่ได้เล่นเลย ตามกูมาตามกูมา
เหี้ยทำอย่างแบบเหมือนคนบ้า
หนีหนีหนีต้องหนีสมหน้ากูต่อยแล้วกูถอยแล้ว กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
กูรอเกิด
มึงเกิดไม่ได้มึงดูกูดิมึงดูกูดิ โอ้โหโคตรตึง แซกไปเอาชนะ โอ้ easy
อู้ไม่เอาอันเดิมดิ
มามึงเห็นไหมอ้าวกูอยู่ไหนอะ เอายากเลยเอายากเลย อ่ะมึงอยู่ไหนอะ
ไม่รู้มึงก็อยู่ตรงนั้นกูก็อยู่ที่จุดเกิดไง
หาแป๊บ ออกมาด้านนอกดิ
วิ่งเล่นวิ่งเล่น
โอเคเจอแล้ว
มีแค่พวกกู3 คนเองเหรอ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในบ้านไงซื้อ
เจอโกดัง
จะบอกนะว่า
ทำไมมึงไม่อัดด้วยไม่อัดด้วย
ไม่ได้ ไม่อยากอ่านครับ
มาละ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  อ้าว
เมียที่สองเหรอ
อุ้ยแม่งเข้ามาใกล้ๆกูเลยสัตว์กูขอถอยก่อนเนาะ ประตูออกทางไหน เฮ้ยมันทะลุประตูมาเลยเห็นกูไหม
เห็นอยู่
ไปแอบไปเดี๋ยวกูเหินให้
สู
สู้ ตึงๆไงเร็วตามกูมาตามกูมามันอยู่ไหน
ถามอยู่นู่น
นี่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 
อ๋อ
มา
อยู่ไปทำอะไร
จะพามึงไปเก๊ไม่ใช่มันตามกูมา
กระโดดได้แค่กี่ครั้งอ่ะ
เอาก็เปิดกระโดดได้ปกติอะอยู่นี่มาเอาอยู่ไหน เราจะมาเต้นยอกยอกกันตรงนี้ มึงลองก้มดูลองนั่งดู นั่งนั่งนะโอเคแล้วก็กูจะ
เชี่ยไม่ใช่ละ
ไปแล้วไปหนีหนีหนี ก็เดินทะลุอ่ะ
เมื่อกี้กูเดินทะลุทุกสิ่งทุกอย่าง
บ้านหลังนี้ไง เฮ้ยนายชูอยู่กับกูปะ
ไม่รู้แต่ตอนนี้กูต้องหนีก่อน
นี่แหละ บ้านที่เดียวตรงนี้แหละดูสิมันจะเห็นไหม
เบียดเบียด โอ้โห โอ้โห
มึงเห็นกูไหม
โอ้โห เชี่ย
อยู่ตรงนี้แหละ
โชคดีที่กูแบกพวกมึงขึ้นมาวันนี้นั่น
กูเป็นแม่ครับ
ล่ะ อย่างน้อยมันก็ได้
มึงดูกูอยู่คนเดียวคนเนียนอ่ะดูนะชูไอชูดูกู เห็นนี่กูสร้างรถมุ่งกันอยู่นี่ตึงอ่ะ โอ้แม่ครับรัวๆ
แกจุก ฆ่าคนที่มีน้ำหนัก
อยู่ในนี้ ไอ้เหี้ยอยู่นี่แหละอยู่กับเพื่อน คนเนียนอ่ะโอเคแน่นอน
เอาแล้วซ่อมยังไงอ่ะ
ไปถึงโลกเนี่ยต้องซื้อ
กี่บาท
60